สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พวกผมคิวอีกเช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Roblox ผมจะมาเล่นแมปนี้กันนะครับ ซึ่งแมปนี้มีน้ำด้วย มันไม่เหมือนแมปก่อนที่ผมเล่น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวรอแมปโหลดแป๊บ นี่ก็เรือไททานิก มีเรือคาร์พาเทียด้วย และก็มียานดำน้ำไททันโอเชียนเกตด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งยานดำน้ำไททันสำรวจซากเรือไททานิกกัน เตรียมปล่อยยานดำน้ำไททันลงน้ำ สาม สอง หนึ่ง ขณะนี้ยานดำน้ำไททันโอเชียนเกตกำลังดำลงสู่ก้นมหาสมุทรเพื่อไปดูซากเรือไททานิก ยานดำน้ำไททันซีเกต น่าจะเป็นย่านของโอเชียนเกต เนื่องจากการดำลงไปนี้ค่อนข้างนาน เดี๋ยวผมจะตัดหรือไม่ก็ไปอย่างรวดเร็วโอเค เราเกือบถึงก้นมหาสมุทรแล้ว เราเห็นท้ายเรือแล้วครับ ซากของท้ายเรือ ถ้าท้ายเรืออยู่ตรงนี้ แสดงว่าหัวเรือน่าจะอยู่โน้น เรามองเห็นแล้วครับ ส่วนของหัวเรือ ส่วนของที่แตกหัก สองท่อน เดี๋ยวเราไปสำรวจส่วนของหัวเรือกันก่อน แล้วค่อยไปสำรวจของท้ายเรือ ขออนุญาตบังคับ เจ้าเรือเจ้ายานดำน้ำนี้แป๊บ มันบังคับยาก มันบังคับยากหรือว่าเราขับไม่เป็นวะ บังคับไปเซ่ ไม่ไปเลยอะ เริ่มได้แล้ว เราจะพามาดูหัวเรือกัน โอเค บังคับได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มสำรวจหัวเรือกันเลยดีกว่า โปรดรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ผมขอหันยานดำน้ำให้เห็นทั้งหัวเรือก่อน อ้าว ติด ติด โอเค หลุดแล้ว บังคับไปด้านหน้า ไปด้านหน้า ไปด้านหน้า ผมคิดว่าแมปโน้ตเหมือนจริงมากกว่าแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่ซีมีโถงบันไดกลางด้วย เราสามารถลงไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูกัน ว่ามันลงไปได้ไหม โอเค ลงไปไม่ได้ งั้นก็ไม่เป็นไร ดูแต่ข้างนอกก็พอแล้ว ผมดูแล้วมันก็ไม่เหมือนจริงเท่าไหร่อ่ะ โอเคฮะ ต่อไปจะมาพาทัวร์ท้ายเรือกัน สำรวจท้ายเรือกัน โอ้โห ท้ายเรือหนักกว่าหัวเรืออีก เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกัน ว่ามันสามารถเข้าได้ไหม ผมดูแล้วน่าจะเข้าไม่ได้ เพราะว่ายานมันใหญ่เกิน ขึ้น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  เดี๋ยวลงลึกเกิน สงสัยคงได้ดูแค่รอบๆ ผมคิดไว้นะว่าแบบนู้นดีกว่าแบบนี้อีก เพราะว่าแบบนี้ไม่ค่อยเก็บรายละเอียดของซากเรือ อย่างเช่นอันนี้พวกนี้คงจะหลุดออกหมด เหมือนแบบนั้น แล้วก็ตรงท้ายเรือส่วนส่วนของท้ายเรือ จริงๆมันต้องหลุดออกทั้งหมด แต่แต่อันนี้ไม่หลุดเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แล้วก็ส่วนของใบพัด ไม่โผล่มาเหมือนแบบนั้น นั่นแสงอะไรอะ แสงอะไรขึ้นมา ไปดูแป๊บ อ๋อ แสงของหม้อต้มน้ำ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง สี่พัน ซับ ช่วยกดติดตามหน่อยนะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะพาไปดูสำรวจซากเรือ Britannic กัน ใครอยากดูก็กดติดตามรอไว้เลย